ไม่สมควรเทรดแล้วครับพี่ ถ้าลงไปนะครับถึง เจ็ดสิบ ผมบอกแผนไว้ก่อนเนาะ ปกติผมจะไม่ อย่าตดใกล้ผู้คนนะครับกำนัน <laughs>
ตดทั้งวันค่ะ
ไอตาลบอกตดทั้งวันค่ะ ตอนนี้แผนมีอย่างนี้นะครับ โลเจ็ดสิบเนี่ยผมว่าโดนยังไงก็โดน โดนตั้งแต่ผมพา sell ยี่สิบเก้า สามสิบ ผมบอกว่า ที พี ให้ถือไว้ใครได้ไม้ยี่สิบเก้า สามสิบ ยี่สิบแปด แถวนั้นน่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ถือไว้มาปิด ที พี ที่ เจ็ดสิบ ยังไงก็โดน ทีนี้จะบายเล่นคำโตๆนะครับ ไปรอข้างล่าง ไปรอข้างล่าง ก็คือชุดเด้งชุดแรกอ่ะ ห้าสิบเก้าจุดเก้าแปดแปด ก็ตีซะหกศูนย์แหละขาดแค่สองจุดก็หกศูนย์ อ่า ประมาณหกศูนย์จะเด้ง เด้งชุดนี้คือการเด้งแล้วทำหัวทิ้งไว้ ลงมาต่อ ถ้าไม่หลุดโลห้าสิบสาม โอเคเปล่า รอดูว่าชุดเนี้ยบายขึ้นไปจะข้ามหัวตรงหกศูนย์ที่ทำที่ทำหัวไว้ตรงหกศูนย์ไหม เดี๋ยวเราไปรอดูพรุ่งนี้เช้าเหตุผลที่ให้แผนไว้ เพราะผมตื่นสาย ใช่เปล่า กำนันบอลเป็นหนึ่งคนที่ไม่เทรดเช้านะครับ หกโมงถึงแปดโมงไม่เทรดเลย เป็นอย่างนี้มาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ วินัยผมค่อนข้างจะเป๊ะ หกโมงถึงแปดโมงผมไม่เทรดเลย ไม่ว่าจะมีข่าวตลาดอะไรเปิดก็ไม่เทรดเลย เพราะประมาณแปดโมงกว่าผมถึงจะตื่น โอเคเปล่า ยังไม่ตื่น ใช่ สวัสดีครับคุณเจ ตื่นสายได้ ผมรอกำนันเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้พยายามนอนเร็วๆนะ อยากจะมาไลฟ์แบบ <coughs> ไลฟ์แบบตลาดเปิดเลยดีป่ะ เหมือนสมัยก่อนไหม สวัสดีค่ะไม้สามสิบสองสมควรปิดหรือยัง ถ้าจะปิด ถ้าจะปิด ปิดแถวๆเจ็ดศูนย์ได้
อ่ะ
ผมว่าหลุดโลเจ็ดศูนย์แน่นอน
เอานะครับ
เวลาที่ผมบอกว่า
ตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอะไรเคยพลาดไหม พลาดน้อยนะ
ปลอดภัย
ถ้าบอก ที พี ในภาพใหญ่
อยู่กะสาวนานๆครับอ้าวโค้ชแก๊ปทำไมคุณโด่งดังเรื่องนี้จังอ่ะ
ที่ผมมองโลเจ็ดศูนย์เนี่ยคือสวิงในภาพใหญ่ ยังไงก็ต้องหลุดโลเพราะภาพมันทำ
บรรยากาศอบอุ่นตั้งแต่เริ่มจนจบอ่าใครพลาดนะเสียดายนะบอกเลย
sideway down ลงมา หลุดโลเจ็ดศูนย์แล้วถึงหาที่ buy ขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่ง
นะครับครั้งหน้า เจอกันที่
โอเคป่ะครับ
จังหวัด
แสดงว่าจะเล่นได้ยาวๆ
ขอนแก่นครับ
ต้องหลุดโลเจ็ดศูนย์ก่อนถึงหาที่ B ขึ้นไป
นะครับไหนใครเป็นชาวขอนแก่นนะครับขอเสียงหน่อยขอ
ขออนุญาตนอนก่อนนะคะ
เสียงหน่อยนะครับจะได้รู้นะครับอยากมาเจอกันนะครับมานะครับ
โอเคครับพี่ใหญ่หลับฝันดีครับ ตอนนี้ไม้บีเรานะครับ ก็มาถึงจุดหยุดนิ่งที่
อ่าเป็นที่เดียวที่จะไปเทรดตามที่นะครับประทับใจมากๆขอบพระมูลครับ
พันจุด พันจุดแล้วพันจุด
อ่า
เอาละ
แล้วก็เก็บไปอีกครึ่งหนึ่ง ว้าบวกแล้วบวกอีกบวกยับบวกเยินบวกยู่บวกยี่บวกยับ
อ่ารอนะครับรอนะครับ ใกล้โลเราแล้ว มือผมสั่นแล้วตอนนี้
จริงๆมันเกี่ยวแปดสามเลยนะ
เฉพาะไลท์นี่เกินห้าพันจุดแล้วนะ
เกี่ยวแปดสามเลยนะเมื่อกี้
แล้วเรารอรอสามนาทีดำก่อนได้
ใช่ไหม เฉพาะช็อตเหนือดวงนะสองพันแปดร้อยจุดผมก็จะบอกว่าถือไว้ก่อนนะครับ
ไม่รู้มีใครเห็นหรือเปล่าเนี่ยแปดสามเนี่ย
ไม้ศูนย์สองถือไว้ก่อนไปปิด
อ่ามันมาถึงแปดสามแล้ว
นู่นเลยดูโลข้างล่างเลยนะ
แปดสามเกี่ยวเลย
ฟังครั้งแรกยังประทับใจ
สามแล้ว
อ่า
ค่ะขอบคุณครับ
อ้าวลืมสั่น เดี๋ยวก่อนอ่ะเดี๋ยวพาเข้ามาใหม่
อ่า อ่าอ่าไม่รู้มีใครเกี่ยวหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครพร้อม
อ่า
ที่จะมาเรียนกัน
ติดหนึ่งไม้โอเคแปดสามติดหนึ่งไม้นะ
อ่าเจอหนึ่งไม้แล้ว
ต่อต่อต่ออย่าแผ่วค่ะ
เฮ้ยจะขึ้นไปแล้วนะพี่นะ
อ่าถ้าใครอยู่ในห้อง
เออ
ขอตรงนี้ก่อนไลน์นี้
ในห้องก็จะได้ไลค์กัน
อ่าโอเค
ขอแสนใจเร็วๆแสนใจ
นะเอาหนึ่งไม้ไปก่อนนะครับ
original ไม่ต้องใช้เครื่องเลยเร็วๆบังคับให้กดเลย
ใครที่เกี่ยวแปดสามมาก็หนึ่งไม้ไปก่อนถ้าใครจะเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
รอนะครับ
อ่าส่วนหน้าไลฟ์
หรือเปล่า
อ๋อผมผมได้ขยับเส้นนี่ห้ว่า
คนนี
เส้นเนี่ยมันอยู่อย่างนี้พี่
อ๋อ
แปดสามอยู่อย่างนี้ไม่แต่พี่ตีอย่างเงี้ยถูกแล้วแต่ว่าพี่บอกว่าแปดสามไอตอนแรกที่เราคุยกัน
เฮ้ย
แปดสามกับแปดสี่
บางทีก็เบื่อตัวเองอยู่นะ
ใช่ นี่
อ่า
แม่นอะไรขนาดนี้ หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวมีคนหมั่นไส้แน่เลย
ใช่
เขาบอกโอ้โหบวกหน่อยละขิงจังเลยนะไอ้
รอรอเดี๋ยวถ้าถึงถึงโซนเดี๋ยวผมจะเรียกอีกนะครับใคร
ไอ้ซาดเดี๋ยวเขาบอกงี้
อ่า
เกี่ยวไม้แล้วก็ รอเติมอีกไม้
เทรดเป็นตัวตนตัวเองดีที่สุดนะครับ
อ่า
คือตอนแรกจะสั่นกระดิ่งแล้ว
สไตล์การเทรดผมเทรดระวังผมแบ่งปิดเรื่อยไอ้ที่รันแล้ว
กลัวพี่เขา ลั่น
ตกใจ
รวยปล่อยเขารวยไปครับ
กลัวพี่เขาลั่น
กลัวพี่จะตกใจ
ส่วนตัวผมผมเป็น day trade จบในวัน เพราะหนึ่งทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับหนึ่ง
ส่วนใครยังไม่เข้านะครับเข้าได้นะครับ
สุดๆกดตามกำนันไม่ทัน
อ่ะตรงนี้ตรงนี้เหรอพี่
ไลท์อะไรอะ ไลท์ daily
ใช่ส่วนใครยังไม่เข้าก็เข้าได้นะครับ
อ่ะ เข้าเบาๆไปก่อนตรงเนี้ยครับตรงตรงเนี้ยเข้าเบาๆไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวขึ้นไปค่อยเติมโอเคไหมตรงนี้เลยกดไปเลยนะครับ
เหตุผลที่ผมสอนให้คนเป็นอย่างนี้นะครับหนึ่งนะครับ
ครับกดไปเลยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นไปอีก
อ่า
มันต้อง
ตรงโซนข้างบนแล้วค่อยเติมนะครับ
อ่ะ ไม่แต่ถ้าสมมติว่ามันลงไปเลยก็ไม่ต้องเติมแล้วนะ
เขาเรียกอะไรอะ
ใช่
เงิน
ลง
ถ้ามันลง
ในกระเป๋าเราไม่เท่า
ไปเลยก็เอาแค่ไม้เดียว
ไม้
กัน
นะครับ
เดียว
อ่าโอเคไหนใครเกี่ยวแปดสามบ้าง
รันไปไม่ได้เงินก็เยอะแยะ
จะสามร้อยแล้วนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นน่ะเราเป็น
สามร้อยแล้วนะ
day trade เราต้องการเงินหมุนเวียนต่อวัน
ไม้แปดสามจะสามร้อยแล้วนะ
เราต้องการถอนออกมาต่อวันโอ
มองตรงไหนครับคุณนุ๊ก
มองหลุดโลหลุดโลหลุดโล
เคไหม
รอใช่ไหมครับ
เก็บ แล้วเก็บเรา เอส แปดสามไปเก็บเจ็ดสามได้พันหนึ่ง
สอนหน่อยนะคะอยากได้สองแสนห้าคืน ขอวันละร้อยเหรียญพอ
อ่าแล้วเดี๋ยว ลงไป
พี่อ้อครับสองแสนห้าอย่าตั้งเป้า
ก็ เด้งมาใหม่ก็ค่อยเล่นใหม่
ให้ตั้งเป้าเป็นรายวันอย่างเงี้
อ่า
แต่อย่าลืมไปลงไปแล้วต้องเก็บ
ยค่อยๆเก็บไปอย่าไปคิดเอาคืนวันเดียว
อ่า
อ่า
เพราะไม่งั้นนะครับเมื่อไหร่ที่เราโลภเราจะพัง ไลท์ช้ากว่าจุดเข้าที่กำนันบอก
คุณนุกมองหลุดโลนะครับหลุดโลเจ็ดสามครับ
หาวิธีเล่นยังไงดีอ่ะอันนี้มัน
อ่าโอเค
delay เจ็ดวิอ่ะ
ได้ ได้
อ่า
โอเคนะครับ เอส แอล คือแปดหกครับที่เดียวกันหมดพี่จะเท่าไหร่แล้วแต่เอส
มัน delay ตั้งเจ็ด
แอลคือแปดหก
เอส แอลแปดหกนะ
วิอ่ะ
เอส แอลแปดหกนะครับ
ครับ อ่าแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเด้งขึ้นมาสำหรับใครเอส
ไม่ทันแน่นะวิ <laughs> ไม่ใช่
ไปแล้วเนี่ยแถวแถวแปดสามกว่าแปด
ครับ
อยากไปหาพี่นิดอีกอ่ะ
สี่ อีกนะครับ
อ่าใช่
อยากไปไหว้หลวงปู่จืออีกอ่ะ
อ่าแต่เอสแอล รวบไปที่เดียวเลยคือแปดหก
รวบที่เดียว
ผมหลวงปู่จือผมแขวนเยอะเยอะ
วางไม้ดีๆเก็บไม้ดีๆ
เก็บไม้
เลยนะ
นะครับ
ดีๆนะครับ
ครับ
แทบจะเป็นเหนือดวงกับหลวงปู่จือเลยนะ
แต่ถ้าลงไปเลยนะก็ไม่ต้องไปเพิ่มมัน
ก็เอาไม้เดียวพอ
อ่าไม้นี้เรามอง ที พี กันที่พัน
อ่าพี่นิดยังไม่นอนอีกเหรอพี่
อ่า โอเค ไปไปไป
แต่ก็เข้าใจได้นะไม่ไม่เล่นกับพี่นิดดีกว่าเดี๋ยวพี่นิดโกรธนะครับ
นะครับ อย่า ติดกับดักเรื่องจุดนิดนึง
คนอายุเยอะจะนอนดึกตื่น
ใช่
สมมุติว่ามันลงไปสักห้า
เช้านะครับใช่ไหม
ห้าร้อยก็แบ่งเก็บ
ร้อย อาจอาจจะแบ่งครึ่งก่อนแล้วอีกครึ่งก็ลุ้นไปที่พันหนึ่งนะ
<laughs> พี่นิดบอกแหม
ใช่ใครมีแปดสามแปดสักเจ็ดแปดก็แบ่งครึ่งปิดไปได้แล้วที่ที่
เหนือดวงออกล่าสุดใช่ไหม
อ่า
เหลือก็ลุ้นละพันหนึ่ง
อยากเรียนกับกำนันรอนะครับเดี๋ยวจะประกาศนะครับ
เพราะว่าเราเอส แอลแค่สามร้อยเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวคุยก่อน
เราคาดหวังห้าร้อยอาร์ อาร์ ก็หนึ่งต่อหนึ่งจุดห้าแล้วมันก็คุ้ม
อ่า
พี่นิดบอกไม่น่าพิมพ์มันเลยเล่นเนี่ยเล่นพี่เลยนะ
แล้วนะครับพันหนึ่งอ่ะคือ สำหรับผมถ้าจะเล่นเก็บพันจุดต้องได้ตั้งแต่ต้นทางก็คือเก้าสี่แล้ว
เดี๋ยวไปรอบนี้เอาปลาหมึกกับปลาสลิดไปฝากพี่
อย่างนั้นนะมันลุ้นง่ายกว่า นะครับเห็นไหม
อันเนี้ยวันเนี้ยคือภาพเนี่ยเอาพี่ดูนะเดี๋ยวผมจะสอนดูนะ
ปลาสลิดบางบ่อด้วยนะไม่ได้มีทุกบ่อนะ
ครับ
ภาพดีเนี่ย
ครับ
เอาอะไรมาฉุดมันก็เด้งขึ้นไปเขียวไม่ได้หรอกลำบาก
โอ้โหพี่เอาแมมมอสมาฉุดก็ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้
จะสอนเร็วๆนี้ไหมพรุ่งนี้เช้ามีสอนเรื่องการแต่งไม้
ไอ้มอสก็น่าจะโซซัสโซเซแล้วเพราะว่ามอสมัน
เออใช่
การออกไม้การ
ง่วงแล้ววันนี้
เอ็มเอ็ม
นะครับ
การเทรดตามผมให้ออกไม้ยังไง
นะครับก็
อ่า
ลุ้นกันไปนะครับเรายังมองลงอยู่นะครับ
โอเคไหมครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าลงมา
ปั่นราคาเหนือดวงไปหกหลักโอ้ผมมีเยอะเลย
ตรงนี้วันนี้เราเลิกแล้วอ่าวันนี้เราเลิกเราได้สองรอบแล้วนะครับเราเลิกแล้วสองรอบรวมกันก็สองพันนะ
อ่า ครับ ครับ
ถ้าเกิดลงมาถึงนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะใครได้แถวแปดสามมาตรงนี้นะ
ครับ ครับ
ก็ลงไปสักห้าร้อยแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งก่อน
ใช่
อีกครึ่งหนึ่งก็
เจ็ดแปด
รอไปข้างล่างเจ็ดสามนะครับอ่าแบบนี้
เจ็ดสามครับ ลุ้นไป
แต่ถ้าเกิดมันเด้งขึ้นมาให้อีกเราก็ เอส อีก stop ที่เดียวนะครับรวมกันเลยนะครับที่เดียวคือแปดสิบหก นะครับ ที่ให้เข้าไปก่อนเพราะกันโต๊ะรถ
ใช่ ครับ ครับผม ก็เข้าแถวๆนี้ครับคืออย่างนี้จริงๆไม้แรกเราให้แปดสามบางคนเกี่ยวมาแล้วถ้าใครไม่มีอ่ะแปดเอ็ดก็ต้องเอามาก่อนเพราะว่าไม้คือ ผมดูในสามนาทีเนี่ย พอสามนาทีปิดปิดเป็นแดงปุ๊บอะพี่ดูให้เอสเลยใครที่ตกรถไปนะครับคือทุนตอนเนี้ยถ้าคนที่ฟังเราตั้งแต่แรกอาจจะมีแปดสามถ้าคนที่ไม่ได้ฟังจะมีประมาณแปดเอ็ดนะครับแต่เอส
อ่า อ่า
แอล ก็คือที่เดียวกันนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะเติมขึ้นมาสักแปดสี่ใกล้ๆ
อ่า
เอส แอล เราค่อยเติมก็ได้แปดสี่ แปดห้าค่อยเติมนะครับโอเคไหม
ใช่ อ่าส่วนถ้ามันลงไปเลยไม่ต้องเติมแล้ว
ครับ ลงไปเลยไม่ต้องเติมก็เอาไม้เดียวถือไปนะครับที
ใช่แล้ว
พี แรกมองห้าร้อยจุดก่อนจากแปดสามมาห้าร้อยจุดก็เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดสามให้แบ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปิดทีละครึ่งนะครับโอเคไหม
อ่าลงแล้วนะลงแล้วนะ
โอเคนะโอเคไหมครับ
อ่า
ไหนใครเยี่ยมพิมพ์เยี่ยมมาหน้าไลฟ์ใครเยี่ยมพิมพ์เยี่ยมมาโอเค
อ่า อ่า
ห้องซิกใครเยี่ยมพิมพ์เยี่ยมมาครับ
ฟังก็ไม่ทันฟังเพลินไม่ทันกดเอา พี่พงศ์ก็คอยบอกอยู่นะในห้องซิกนะ
ใช่คือเขาเตือนแล้วครับเนี่ยคือต้องเข้าใจว่าเวลาหน้าไลฟ์อ่ะกว่ามันจะถึงโซนอ่ะมันนานพี่
อ่า
แต่เราเราเราจะเกริ่นไว้ก่อนว่าเราเข้าตรงไหนแปดสามเราเราเกริ่นไว้ตลอดว่าแปดสามไว้ดาวแปดหก
อ่าผมผมจะเป็นคนพูดโซนล่วงหน้าไว้อยู่แล้ว
ใช่
นะครับ
โอเคไหมครับอ่าใครเยี่ยมพิมพ์เยี่ยมมาครับอ่าสามร้อยจุดแล้วนะจะสามร้อยจุดอ่าไปสามร้อยจุดแล้วนะใครได้แปดสามนะครับ
อ่า อ่า
ใครได้แปดเอ็ดก็สองร้อยจุดแล้วนะพิมพ์เยี่ยมมาพิมพ์เยี่ยมมาอ่า
อ่าเอาเด
โอเค โอเค
เอาเดเอาเด
เจ็ดแปด ที พี แรกเจ็ดสาม ที พี สองพันจุดไปเลยโอเคนะโอเคห้องฟิกใครเยี่ยมพิมพ์เยี่ยมมาเข้าแปดสาม
อ่าพันจุดไปเล ย อ่า
ที พี แรกเจ็ดแปด ที พี สองเจ็ดสาม
เออ
เออ
เอาเดเอาเด
นานหน่อยแต่อร่อยแน่โอเค
อ่า รอตั้งนาน
พี่ๆผมขออย่างนี้แล้วกัน คือ ที พี แรกแล้วอ่ะแถวๆเจ็ดแปดอ่ะพี่ดูแลตัวเองหน่อยนะเพราะว่ามันห้าร้อยจุดแล้ว
อ่า อ่า
ที่เหลือจะเจ็ดสามพี่ลุ้นกันเอง
อ่า
เพราะว่าจุดเข้าจุดหนึ่งอะมันนานนะครับโอเคไหมอ่าแถวแถวเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนี่ยดูแลตัวเองเจ็ดแปดเข้าไปแล้ว
อ่า
ที พีหนึ่งโอเค
อ่า
โอเคดูแลตัวเองนะแถวๆนี้คือ ที พี หนึ่งนะครับแถวๆนี้แหละอ่าโอเคนะ
อ่า
ใครเยี่ยมพิมพ์เยี่ยมมาโอ้โหรอกันมาเป็นชั่วโมงกี่ชั่วโมงวะเนี่ย
อ่ะ เออรอนานอ่ะ
รอกันมาแต่แต่แต่เยี่ยมอ่ะเอาไหม
อ่ะ ช้าได้ชัวร์เออเออเอาดิ
ช้าแต่ชัวร์เอาไหม เออโอเคไหมไหนใครปิดแล้วบ้างใครปิดแล้วบ้างมีมาใครปิดแล้วบ้างอ่า
อ่า อ่าใครปิดแล้วบ้างอ่า
B ก็บวก S ก็บวกเอ
อ่า
อแต่ผมแถวๆเนี้ย ต้องดูแลตัวเองหน่อย
อ่ะ
ห้าร้อยจุดเข้าไปแล้ว
ห้าร้อยจุดแบ่งเก็บนะครับ
แบ่งครึ่ง
ส่วนอย่างนี้ผมแนะนำใครเอสมาตั้งแต่แปดสามโซนแรกปิดไปครึ่งกันหน้าทุนไว้
ครับ ครับ การหน้าทุน
อ่าใครที่เข้าแปดเอ็ด
ครับ
ยังไงก็ต้องปิดครึ่ง
อ่า
แต่การหน้าทุนลำบากเพราะว่าการการหน้าทุนเนี่ยมันมีโอกาสขึ้นมาโดนคุณ
อ่า อ่า
เพราะคุณทุนไม่ดีเหมือนคนแปดเอ็ด
ครับแปดสาม
เฮ้ยแปดสาม
ครับ
ฉะนั้นน่ะคุณอาจจะไม่ปิดครึ่งปิดไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
แล้วอีกอันนี้ลุ้นโดน stop เลยรวมกันแล้วยังไงคุณก็ไม่โดน
อ่า ถูกถูกต้องโอเคไหม
อ่าแบบนี้นะ
อ่า ปิดแถวๆนี้แล้วก็เจ็ดสามไปเลยแล้วก็กันหน้าทุนนะครับโอเคไหมอ่าปิดแล้วครับหนีแล้วครับแปดสองห้าร้อยจุดเกือบห้าร้อยจุดไปแล้วอ่า
อ่า อ่า
ช้าหน่อยแต่อร่อยแน่
ตัว ช้าหน่อยอร่อยแน่นะจ๊ะ
คือผมบอกเลยนะไม่ใช่ว่าผมไม่อยากเข้าแต่ถ้าเข้าแล้วไม่ชัวร์ไม่รู้จะเข้าทำไม
อ่า
มันไม่ใช่มันไม่ใช่หน้าเทรดที่ผมพาไม่ใช่หน้าเทรดที่พวกผมเทรดเองอ่ะ
อ่า
ไม่กล้าเรียกให้เข้าผมบอกงี้เลย
คือถ้าไม่ได้โซนที่พวกผมเล่นนะผมจะไม่กล้าบอกพี่หรอก
เออ ใช่ เหมือน
ทุกครั้งที่บอกเนี่ยคือเป็นโซนที่เราวางแผนกันมานะไม่ได้มั่วนะ
ใช่ เหมือนบอกให้พี่ไปซื้อของจากร้านที่มันไม่ดีอ่ะ
อ่า
เออมันก็เหมือนกันเหมือนโซนไหนถ้าไม่ได้เล่นอ่ะผมก็ไม่เรียกโอเคไหมอ่าทำไหมครับทำไหมทำไหมเยี่ยมเยี่ยม
อ่า
สมการรอคอย
ลงเขา ไม่เป็นไร คนเขาบอกว่า ประมาณว่ายืนดูรถตัวเองเละอะ
เล่นได้ง่าย
ตกเขาภูพานนะครับ ตกภูพานเขาก็บอกว่า คนไม่น่ารอด แต่ไม่เป็นไรนะครับ ครั้งที่สองไปแจ๊สขับรถแจ๊สกับเพื่อนแล้วแหกโค้ง รถพลิกพลิกพลิกก็ไม่เป็นไรเลทผมใช้เลทไตรมาสห้าเก้าผมซื้อกล่องกรรมการมานะพี่ แต่เอาเลทแปดบาทมาแขวน
พี่แจ๊บพี่แจ๊บเวลาพูดในห้อง
ก็ไม่เป็นไรอีกเลทเบี้ยวเลยนะพี่ ทุกวันนี้เลทก็ยังอยู่นะ
คุณกล้อง
แต่ผมไม่ใส่แค่นั้นเอง มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหม
ให้เขาไปซื้อ
หลวงพ่อรวยนะครับวัดวัดท่าตะวัดตะโกนะ
แต่ความเสี่ยงอะ
ความเชื่อส่วนบุคคลคือ
จะได้แบบว่า
ลดความสองครั้งเอาคืนสองครั้งแต่ไม่เป็นไรแล้วก็อยากไม่ไม่อยากลองของความเหนียวครั้งที่สาม
บอกแบ่ง
เท่านั้นเองนะครับ
เดี๋ยวคุณไปบอกที่บุญถาวร ว่าหมด เขาปิดแล้วมั้ง
แต่หลวงปู่ศิลานะผมมีเยอะนะครับมีเยอะ ผมเก็บที่เยอะๆนะครับ ไตรมาส
ใช่ไหม
ไตรมาสห้าเก้าของหลวงปู่ศิลา เป็นพระยุคแรกๆนะครับ
เออพี่รู้ไหมอ่ะอยากรู้ว่าเขาเปิดไหม
เหนือดวง
ลองดูว่าเอาละ
เหนือดวง
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงป่ะ
หลายองค์เลย
ไอที่สุดของโลก
ปิดตาจินดามณี หลายองค์เลย แล้วก็
อร่อยชัวร์นะจ๊ะอ่า
พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์
ต่อนะจ๊ะไหลลงต่อนะ
อ่า
ต้องจริง
กับพญาองคุต พญาองคุตนี้ไหว้ครูเจ็ดสิบเจ็ดมั้งอันนี้ราคาไม่แรงน่าไปเก็บนะครับแต่ผมเก็บเฉพาะเนื้อตะกั่วเพราะเนื้อตะกั่วหลวงปู่เป็นคนปั๊มพิมพ์เองดึงพิมพ์เอง พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์
ครับใครเข้ามาตรงแปดหนึ่ง ให้แบ่งเก็บไปสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใครเข้ามาที่แปดสามให้แบ่งไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะทุนนะครับ
ต้องเก็บมาพี่นะ
อ่าลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อแต่ถามผมว่าผมยังมองลงไปข้างล่างอยู่แต่ว่าผมไม่อยากให้พี่ได้กำไรมาแล้วเดี๋ยวกลายเป็นขาดทุนนะครับเราต้องรักษาอย่างน้อย ได้มาแล้วนะครับอย่าเอาไปคืนเขานะครับเราไม่ได้มาเทรดการกุศลแต่กำลังเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมดีๆมา เราจะมาร่วมเทรดกันตอนเย็นแบบนี้ ผมจะเอาพอร์ตสักประมาณพันหนึ่งเนี่ยฝากเข้าไป แล้วเทรดพร้อมพวกพี่ๆเงินทั้งหมดที่ผมเทรดได้ผมจะเอาไปทำบุญ งงไหม
ดี อนุโมทนาบุญด้วย
อ่าเดี๋ยวผมจะเอาพอร์ตพันหนึ่งมากดพร้อมพวกพี่ๆแต่ว่าเงินที่ผมเทรดได้เนี่ยผมจะเอาไปทำบุญส่วนใครที่อยากทำบุญร่วมกัน ก็ สามารถโอนไปทำบุญกับที่มูลนิธิเดียวกันได้เลยเราไม่ต้องโอนมาที่เรานะก็คือว่าโอนไปที่มูลนิธิเลย
โปร่งใสชัดเจน
โปร่งใสชัดเจนอ่าแต่ว่าส่วนของผมเองอ่ะที่ผมมาเทรดเนี่ยผมเทรดผมทำบุญหมดเลย
ทุกบาททุกสตางค์ที่ได้
ใช่ส่วนของผมเองนะของผมเองนะ อ่าแต่ว่า ของพวกพี่ๆอ่ะอยากจะร่วมทำบุญเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับร่วมกันทำบุญเดี๋ยวจะบอกแจ้งอีกทีว่าเราจะไปทำบุญที่ไหนดีคือ เดี๋ยวขอหาที่ดีๆก่อนอ่าแบบนี้นะ นะครับอนุโมทนาสาธุทุกคนนะครับเราจะได้มีบุญกุศลส่งร่วมกันนะครับในการที่จะทำให้เรา เทรดได้เทรดดีนะครับมีสติสัมปชัญญะในการเทรด แบบ คิดจะ sell ก็ลงคิดจะ buy ก็ขึ้นน่ะ ได้ปะ
อันนี้ก็ไม่แก่สักทีเนาะสวยไม่ไม่ไม่ส่างเลยเนาะ
บอกว่าจะแก้น้ำท่วมน้ำด่วนนะครับ
พัน
อ่ะน้ำท่วมวาระเร่งด่วนอาจจะช่วยน้ำท่วมก่อน อาจจะไปช่วยน้ำท่วมก่อนนะครับเพราะว่า
โอเคนะครับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเล่นแล้วนะครับ
น้ำท่วมอุ้ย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 กาแล็กซี่มา
ถ้ามีอะไรเล่นแล้วผมยัง
โอ้โห
อ๋อขอบคุณครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเราจะไปนี่เราจะไป ทำบุญกันแต่ว่าเดี๋ยวผมไปเตรียมพอร์ตเตรียมอะไรมาก่อน ผมก็จะอัปเดตพอร์ตผมให้ว่าผมทำกำไรไปเท่าไหร่แล้วนะครับกำไรก็จะไปทำบุญส่วนทุนก็ขอถอนคืนนะครับ อ่า นะครับ อ่าเห็นไหมเก็บแล้วสบายใจนะครับแบ่งครึ่งไปนะครับส่วนใครแบ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แบ่งไปนะครับแล้วก็ลุ้นต่อนะครับ นะครับลุ้นกันต่อ
อย่างน้อยเราจะได้รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำงานฟรีนะ
ใช่ถูกต้องทำงานต้องได้เงินนะฮะ
ครับ
อ่า
ทีนี้เดี๋ยวไปดูช่องพี่ดุ๊กนะทีนี้เข้าไปดูห้องช่องของพี่ดุ๊กเขานะครับตอนนี้เดี๋ยวผมต้องมาถึงเวลาแล้วเดี๋ยวผมต้องลงก่อนแล้วเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างกันนะ
อ่าครับ
เข้าเข้าช่องพี่ดุ๊กเลยนะครับเข้าไปช่องพี่ดุ๊กเลยนะ
bye bye จ้า
ไม่กดเลยค่ะ
คุณยาย bye bye จ้า
ตอนนี้ก็กดจากช่องนี้มากดช่องนี้ได้เลยค่ะพี่
อ่ามาอยู่ห้องนี้ได้เลย ขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจนะครับ แสงจ้าจ้าแสบตามากเลยโอ้ขอบคุณนะครับ อ่าเก็บไปแล้วนะเก็บกันไปแล้วบางส่วนนะครับอีกส่วนหนึ่งเรารอลุ้นนะครับใครได้แปดสามมาตั้งหน้าทุนไปเลยเผื่อแค่สเปซตัวเองพอนะครับส่วนใครได้แปดสิบเอ็ดนะครับเราอาจจะต้องเก็บไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกไปแล้วนะครับอีกที่เหลือนะครับก็ตั้ง เอส แอล ไว้ที่ แปดสิบสามจุดสอง นะครับ แอล เอส แอล ไว้ไฮเนี่ยพอนะครับถ้าเกิดมันโดนมันจะโดนแล้วรวมกับกำไรที่เราเก็บไปแล้วเมื่อกี้ก็ยังกำไรอยู่นะครับ ดีเลยครับจานปู่ตั้งจิตไปเลยอนุโมทนาสาธุล่วงหน้าครับบวกแน่ๆได้ยิน ดินดีร่วมบุญครับมีกินมีใช้อ่าเนี่ยเนี่ยนะครับเราทำบุญใหญ่ร่วมกันนะครับเราช่วยเราช่วยกันทำบุญนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเทรดกับพี่ๆด้วยแล้วพอร์ตที่ผมเทรดได้เนี่ยคือผมไม่เอาตังค์เลยผมจะเอากำไรของผมเนี่ยไปทำบุญนะครับส่วนพี่ๆไม่ต้องเอาหมดแบบผมพี่ก็แบ่งแบ่งเอาสักนิดสักหน่อยคนละร้อยสองร้อยห้าร้อยก็ว่ากันไปนะครับนะครับ ทำบุญเป็นบาทนะครับไม่ต้องทำบุญเป็นเหรียญนะครับเพราะว่าหลวงพ่อขี้เกียจไปแลกเงินนะครับอ่า
ครับไม้บีไม้ไม้
นะครับช่วยกันช่วยกันนะครับไปด้วยร่วมบุญกันนะครับจะได้
S ไม้ไม้ B ให้ระวังตัวนะครับ
ผลบุญส่งบุญส่งส่งกุ
โอเค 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 พรุ่งนี้แปดเก้าโมงนะครับเจอกันนะครับ
จะได้ส่งผลบุญ ให้เรานะครับมีสติสัมปชัญญะในการเทรดนะครับ
หาช่องผมไม่เจอพิมพ์คำว่ากำนันแล้วก็
คิดจะ buy ก็ขึ้นคิดจะ sell ก็ลงนะฮะ
กำนันเทรดเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ โอเค หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ เหตุผลที่มาสอนการออกไม้การแต่งไม้เล่นแบบผมเล่นยังไง
อ่า สี่ทุ่มแล้วนะครับพี่อย่าลืมลุ้นต่อนะ
เวลาผมให้ซิกไป
ถ้าเกิดใครลุ้นก็คืออย่างที่ผมบอกวางแผนแล้วทำแบบนั้นเสร็จปุ๊บ
เวลาผมบอกโซนพี่จะได้เล่นถูก โอเคนะครับเป็นห่วงทุกคนนะครับสวัสดีครับ
พี่ก็แค่ ตั้งไว้ตั้งไว้ที่เหลือ
พนมมือไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าขอของขวัญเดี๋ยวแบนเราอีก
ทีพี อยู่ข้างล่างที่เหลือนะ ทีพีต่อไปนะเจ็ดสาม
สวัสดีครับโอ้กติกาเยอะเหลือเกินน้องต๊อกตอก
แล้วก็ตั้งไว้แล้วก็ ไปนอนก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังสี่ทุ่มมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีน้องเบสนะครับมาช่วย
สวัสดีบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ยกมือพนมมือก็ไม่ได้ประเทศไทย
ไลฟ์นะครับเจอกับพวกพี่ๆทุกคนนะครับก็เดี๋ยวรอเจอน้องเบสกันนะครับ
สวัสดีครับ
บางคนอาจจะไม่รู้จักว่าน้องเบสเป็นใครนะครับเป็นน้องผมเองนะครับอยู่บ้านเดียวกันนี่แหละนะครับ เขาก็จะเทรดสไตล์คล้ายๆกับผมเทรดเนี่ยเขาจะเทรด มองระยะไกลหน่อยนะครับซึ่ง นะครับ เนี่ยอยู่บ้านเดียวกันนะครับก็สอนกันทุกวันนะครับคุยกันทุกวันนะครับ ก็รอดูได้นะครับ อ่าลงมาแล้วลงมาแล้วสำหรับคนที่รอคอยนะครับลงมาแล้วราคาลงมาแล้ว ลงมาแบบนี้ห้ามบีนะครับห้ามบีรอ ที พี นะครับ รอ ที พี นะครับ อ่า วันนี้นะถ้ากิน ที พี นี้นะก็ถือว่าอิ่มๆกันไปนะครับ เดี๋ยวผมไปทำพอร์ตมาเดี๋ยวผมไปเติมเงินก่อนนะครับแล้วก็ เอาพอร์ตมาทำบุญกับพี่ๆนะครับเดี๋ยววันนี้ลุ้น ที พี นี้กันก่อนนะครับก็ เจ็ดสาม นะครับมองลงไปข้างล่างนะครับแท่งชั่วโมงก็เป็นสีแดงนะครับมีโอกาสลงไปหลุดอยู่แล้ว นะครับ มีโอกาสมีโอกาสอาจจะได้ภายในไม่กี่นาทีนี้นะครับเอาว่าวันนี้ช้าแต่ชัวร์นะครับ แต่ว่าไม่รู้ชอบไหมชอบเทรดแบบนี้กันหรือเปล่าหรือว่า ชอบความหวือหวาคือบางวันมันหวือหวาไม่ได้นะผมบอกว่าตลาดมันไม่ได้หวือหวาให้นะ นะครับ ตลาดไม่ได้หวือหวาให้นะเราก็ต้องเล่นแบบช้าๆนิดนึงนะครับ อ่ารอคอยกันนะครับรอคอยกันมา ที พี นะครับ รางวัลเป็นของผู้ที่ใจเย็นเสมอนะฮะ